ครับสวัสดีครับผมชื่อวสันต์ Kahawongครับ ขับ Lalamove มา 1 ปีกับ 7 เดือนครับผมตำแหน่งล่าสุดเคยเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันครับผมทำงานปั๊มมาร่วมเกือบ30 ปีนะครับผมแล้วก็ลาออกมาครับด้วยเหตุผลบางประการถ้าเราทำงานประจำเนาะจะต้องมีบัตรเครดิตผมเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่3ใบ แล้วก็ตอนที่ก่อนมาขับ Lalamove เนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องผ่อนรถซึ่งค้างเอา3-4 งวดแล้วครับ มาขับ Lalamove เนี่ย ปีแรกเนี่ยผมสามารถปิดบัญชีบัตรเครดิตได้ถึง2ใบค่างวดรถนะครับผมค้างเขาอยู่4งวดแต่งวดเข้างวดที่4เขาจะยึดต้องทำใจแล้วคงต้องปล่อยยึดเพราะเราไม่ไหวได้อาชีพของการขับ Lalamove นะครับมาโปะให้เขางวดแรกผมโปะไปเกือบ 20,000 นะครับผมจากการขับ Lalamove ล้วนๆเลยครับผม ก่อนหน้านั้นเพื่อนขับ Lalamove มาก่อนแล้วก็คุยกันเพื่อนบอกว่าขับกับ Lalamove ได้วันละ1,000 กว่าบาทผมก็ไม่แน่ใจนะเอ๊ะมันจะจริงแล้วคิดในใจเลยตัดสินใจมาสมัครดูแต่พอมาสมัคร มันทำได้อะ1,000 กว่าบาทจริงๆนะครับในเดือนแรกวันละ1,000 กว่าบาทเลยโอ้โหผมว่ามันสุดยอดมากๆเลยครับผม ร้านอาหารนี่มีเรื่องที่ประทับใจอยู่หลายเรื่องนะครับประทับใจสุดๆก็คือร้านอาหารเวียดนามร้านหนึ่งนะครับ ผมเข้าไปรับเนี่ยเป็นร้านอาหารที่หรูมากผมก็ไม่กล้าเข้าไปข้างในเจ้าของร้านให้เด็กมาตามไปนั่งข้างในเพราะว่าตอนนั้นมันมืดกลัวยุงกัดแล้วก็ถามผมว่าคุณแม่ยังอยู่ไหมผมก็ตอบว่ายังอยู่ท่านฝากขนมแล้วให้ขนมกับผมมาด้วยนะครับให้ผมกลับบ้านไปฝากคุณแม่ซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยผมได้ถึง2ครั้งสำหรับร้านนี้เลยนะครับรู้สึกว่าประทับใจมากๆอยากให้มาทดลองดูครับว่ามันเหมาะกับ ตัวตนของเราไหมจะทำเวลาไหนก็ได้เราขยันแล้วก็ทำเยอะเราก็มียอดเข้าเยอะหรือเราอยากไปเที่ยวไหนแล้วก็หยุดโดยที่เราไม่ต้องโดนให้ใครบังคับนะครับไม่ต้องลางานถ้าเราชอบเราก็สามารถไปต่อได้อย่าเป็นแบบผมว่าเรามารู้จัก Lalamove ช้าเกินไป อยากให้ทุกคนลองมาเปิดใจแล้วมาลองมาวิ่งกับ Lalamove ดูครับ